ทุกคนดูผักสิคะ ตอนนี้แม่มาที่ร้านขนมจีนแล้วนะคะ ร้านขนมจีนวังหลังค่ะทุกคน ร้านนี้ขึ้นชื่อมาหลายสิบปีแล้วนะคะ ดูดิ หน้าตาน่าทานมากค่ะ แล้วก็มีผัก อันนี้จะเป็นดองมะละกอ ถั่วงอกแครอทนะคะ ทุกคน ผักเยอะมากเลยค่ะ เอาไหมคะดีอร่อยนะเอาลองชิมดูก่อน โอเค นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะทุกคน ผักเยอะมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ก็จะเอา ผักดอง ถั่วงอก กะหล่ำปี โอเค ไอเดียเอาผักดองใส่ให้แม่หน่อยค่ะ เอาอันนี้ออกด้านล่าง ฉีกด้านล่างออกค่ะ เฮ้ยมันหก อย่าทำแบบนี้สิคะ เออ นั่นแหละ ใช่ อ่ะ หยิบใส่จานให้แม่เลย โอเค เอาอีกค่ะ โอเค
แตงด้วย แตงกับพริก
เหรอ โอเคค่ะ